จุกหลอกรุ่น Ultra Air คุณพ่อคุณแม่เลือกลายน่ารักที่เหมาะกับเจ้าตัวน้อยได้เลย รับประกันความ cute ทุกลาย วัสดุคุณภาพ น้ำหนักเบา รูระบายอากาศขนาดใหญ่ ระบายอากาศได้ดี มาพร้อมกล่องบรรจุสำหรับเดินทาง ที่นอกจากจะพกพาง่ายแล้ว ยังสามารถเป็นเครื่องฆ่าเชื้อ เพียงเติมน้ำ 25 มิลลิลิตร หรือเท่ากับขีดข้างกล่องใส่จุกนม แล้วนำเข้าไมโครเวฟ ก็ฆ่าได้ทุกเชื้อโรคให้ลูกน้อยปลอดภัยที่สุด สะดวกกว่าเดิม โดยการนำเข้าเครื่องฆ่าเชื้อก็สามารถทำได้ วัสดุปลอดสารก่อมะเร็ง ออกแบบมาเพื่อพัฒนาการช่องปากของเจ้าตัวน้อยของคุณโดยเฉพาะ